ตู้ราชนีแห่งผืนน้ำนะครับผมเอริกะเวอร์ชั่นสงกรานต์นั่นเอง exclusive ประเทศไทยเท่านั้นนะเซิร์ฟอื่นไม่มีนะครับผมมีของเราที่เดียวนะครับผมสำหรับตัวละครเอริกะนะครับผมเป็นสายจู่โจมนะครับอยู่แถวหลังสุดเลยนะฮะ skill แรกนะครับผมท่วงท่าคารวะนะครับเป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวด้านหน้านะครับผมแล้วก็มี buff ใส่ตัวเองด้วยนะครับเพิ่มพลังโจมตี 30% 2 turn นะครับผมยังไม่จบมีดูดเลือดอีก 30% นะครับผม skill ulti นะครับผมคำอธิษฐานอันแรงกล้านะครับผมใช้กับศัตรูแนวนอนทั้งหมดแล้วก็ทำให้พลังป้องกันกายภาพลดลง 302 turn นะครับผมอันนี้ยัด debuff ลดเกราะใส่ศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างสถานะน้ำแข็งกัด 64% 2 turn ด้วยนะครับผมยังไม่พอนะครับผมมี buff ใส่ตัวเองด้วยนะครับทุกครั้งที่โจมตีศัตรูจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 36% ของพลังโจมตีศัตรูแก่เป้าหมายอีก1 turn นะครับผมเรียกได้ว่าตีเสร็จปุ๊บมี damage แถมด้วยทั้งน้ำแข็งกัดด้วยลดเกราะด้วยนะครับผมโกงจัดๆนะครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Yggdra Chronicle นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาทำความรู้จักกับเกมนี้กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมมือถือนะครับผมที่โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเกมนี้เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู gameplay ของเกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมเข้าไปที่ผจญภัยได้เลยนะฮะในโหมดผจญภัยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะฮะเมื่อเข้ามานะครับผมมันจะเป็นแผนที่นะครับแบบนี้นะครับเราก็ทำการฆ่าศัตรูนะครับผมไล่ด่านไปเรื่อยๆนะครับผมตามแต่ละ stage นะฮะวิธีเข้าฉากนะครับผมก็คือกดตรงนี้เข้าไปเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับผมมันจะมีให้เลือกทีมแบบนี้ใช่ไหมครับผมเราก็กดเลือกทีมก่อนนะฮะจากนั้นนะครับผมก็ทำการจัดทีมนะครับผมโดยตัวละครของเกมนี้เรียกว่า Valkyrie นะครับผมก็คือสาวๆน่ารักทั้งหลายนะครับผมจะเห็นว่าการจัดตำแหน่งมันมีอยู่3แถวนะครับผมก็คือแถวหลังสุดนะครับผมแถวกลางแล้วก็แถวหน้านะครับผมแถวหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแท้งถือโล่ถึกทนนะครับผม แถว2นี่จะออกแนวเป็น support ซะส่วนใหญ่นะครับผมถ้าไม่เป็นสายฟื้นฟูก็เป็นสาย debuff นะครับผมหรือว่าเป็นสาย buff นะฮะส่วนแถวหลังเนี่ยมักจะเป็นพวกสาย damage นะครับผมซึ่งเราสามารถดูได้นะครับผมว่าแต่ละตัวนี้มันอยู่แถวไหนนะครับผมสังเกตตัวละครด้านล่างนะครับผมตรงนี้ครับผมตรงมุมซ้ายบนของตัวละครเนี่ยนอกจากมีธาตุของตัวละครแล้วนะครับผมมันยังมีตำแหน่งด้วยนะครับผมที่มันบอกว่าสีๆตรงนี้ที่เป็นลูกศรจิ้มนะครับผม โดยสีแดงตรงนี้มันคือแถวหลังสุดแบบนี้นะครับผมส่วนสีส้มแบบนี้ก็คือแถวกลางนะครับผมแล้วก็สีฟ้านะครับผมก็คือแถวหน้านั่นเองนะครับผมโดยปกติแล้วอ่ะเราจะโจมตีได้แค่แถวหน้านะครับผมยกเว้นบางตัวละครนะครับผมที่จะมี skill โจมตีแถวหลังได้นะครับผมแล้วก็เรื่องท่าอะไรพวกนี้ก็ตามที่อยู่ด้านบนขวาได้เลยนะครับผมก็คือ ปืนชนะไม้นะครับผมไม้ชนะน้ำนะครับแล้วก็น้ำชนะปืนนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าศัตรูเป็นปืนอย่างนี้หมดเนี่ยเราก็ควรหาธาตุน้ำอย่างนี้ไปเยอะๆนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันน้ำไหมนะครับเนี่ยเราสามารถกดดูรายละเอียดตัวละครได้นะครับผมว่าเขาใส่ของอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมเลเวลเท่าไหร่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรากดเริ่มต่อสู้กันเลยแล้วกันนะครับในการต่อสู้นะครับผมเกมนี้จะผสมกันระหว่าง turn-based แล้วก็การ์ดเกมนิดหน่อยนะครับผมคือเมื่อเราเริ่มเกมมาใช่ไหมครับผมมันจะจั่วการ์ดมาตัวละครละ2ใบนะครับผมซึ่งเราสังเกตตรงด้านบนนะครับผมจำนวน action เนี่ยก็คือจำนวนตัวละครที่เรามีนะครับผมถ้าเรามีครบ5ตัวเราจะได้1 turn 5 action นะครับในการใช้ action นะครับผมการโยนการ์ดเข้าไป1ใบเนี่ยก็ถือว่าเป็น1 action แล้วนะครับผมเช่น โยนอันนี้เข้าไปใช่ไหมครับผมเป็น skill โจมตีเนี่ยมันจะบอกว่า skill โจมตีเป้าหมายเดียวนะครับผมทำ damage 1,300 นะครับผม แล้วก็บอกว่าศัตรูได้แค่ด้านหน้านะครับอ่ะเราก็โยนเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับผมอ่ะมันก็จะทำการโจมตีแล้วก็ action ด้านบนก็จะลดไปนะครับผมซึ่งพูดง่ายก็คือ1 turn เนี่ยเราสามารถทำได้5 action หรือว่าการ์ด5ใบนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราสามารถผสมได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเราอาจจะใช้ skill นี้นะครับผมซึ่งเป็น skill debuff นะครับผมไปโยนใส่ศัตรูก่อนแบบนี้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับแล้วเราก็เอาให้เพื่อนไปตีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมซึ่งใน5 action เนี่ยเราจะทำของเราคนเดียวคือ5อันรวดเลยนะครับผมพอจบ turn ปุ๊บก็จะไป turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเดี๋ยวเราก็ยิงไปก่อนนะครับผมแบบนี้นะฮะปุ๊บแล้วก็กด buff เกราะไปนิดนึงนะครับผมอ่ะก็จบ turn นี้ก็เป็น turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะทำการโจมตีนะครับผม ซึ่งสังเกตง่ายๆนะครับผมถ้ามันมีการ์ดบนหัวในฝั่งตรงข้ามเนี่ยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามจะเริ่มโจมตีดังนั้นเนี่ยถ้าเจอศัตรูที่มีการ์ดบนหัวเนี่ยก็พยายามรีบฆ่ามันก่อนนะครับผมพอมาถึง turn เรานะผมจะสังเกตว่าไอ้ตรงรูปผีเสื้อที่มันเคยเป็น1เนี่ยบางอันมันกลายเป็น2ใช่ไหมครับผมมันคืออารมณ์แบบการชาร์จอะนะครับผมยิ่งผีเสื้อเนี่ยเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งได้ damage ที่แรงขึ้นหรือว่าได้ skill ที่มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งในการอัพให้ผีเสื้อมันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะสูงสุดที่3นะครับผมตรงค่าสัญลักษณ์ผีเสื้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากไหนใช่ไหมครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้การ์ดใบนั้นไปใน turn ที่แล้วนะครับผมเช่น Poison Potion อันนี้เนี่ย turn ที่แล้วผมไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับผมพอ turn นี้เนี่ยมันจั่วมาเพิ่มมันก็กลายเป็น2นะครับผมและถ้า turn นี้ยังไม่ใช้อีกนะครับผมมันก็จะกลายเป็น3นะครับนอกจากการ์ดที่มีผีเสื้อแล้วนะครับผมจะมีการ์ดอีกแบบก็คือการ์ดท่าไม้ตายนะครับผมแบบนี้นะฮะมันจะเป็นการ์ดที่มีแสงรอบการ์ดนะครับผมก็จะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวละครนั้นๆนะครับผมแบบนี้นะฮะเราก็ปาดไปนะครับผมปุ๊บ เพิ่ม damage ปั๊บกด ulti ปุ๊บอันนี้เป็น ulti buff นะครับผมโอเคจะเห็นว่าเห็นไหมครับไอตัวพิษที่ผมไม่ได้ใช้เมื่อกี้ตอนนี้จาก2เนี่ยกลายเป็น3แล้วนะครับผมนี่ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับผมมันก็จะแรงยิ่งขึ้นนะฮะผม แบบนี้นะฮะอ่ะอันนี้คือ gameplay คร่าวๆนะครับผมในการต่อสู้ของเกม Yggdra Chronicle อันนี้นะครับผมก็คือ จัดทัพตัวละคร 5 ตัวนะครับผมเหล่า Valkyrie น่ารักทั้งหลายนะครับผมก็จัดให้มันสมดุลบ้างนะครับผมมีทั้งโจมตีมีทั้ง support มีทั้งแท้งนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่กันไม่รอดนะครับผมซึ่งเราก็จะทำการแบบสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแบบตะลุยด่านขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ระหว่างด่านเนี่ยก็จะมีให้เก็บดาวนะครับผมอย่างเช่นอันนี้เนี่ยอันเนี้ยผมได้แค่2ดาวนะครับผมก็คือมันจะมีเงื่อนไขว่าต้องจบภายใน5 turn นะครับผมนี่ เคลียร์แผนที่นะครับผม Valkyrie ไม่เสียชีวิตนะครับผมแล้วก็จบภายใน5 turn นะฮะซึ่งของผมเนี่ยมารอบที่แล้วเนี่ยมัน Valkyrie ตายไปตัวหนึ่งนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าใครแบบเอ้ยไม่อยากกดการ์ดเองนะครับผมอยากให้มัน auto เนี่ยถ้าผ่านด่านประมาณสักด่าน2นะครับผม stage ที่2เนี่ยคุณจะสามารถกด auto แบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าไม่อยากเลือกทีมทุกครั้งให้กดล็อกทีมแบบนี้นะฮะ มันก็จะเปลี่ยนจากการเลือกทีมนะครับผมที่เราจะไปต้องจัดตำแหน่งไปเลือกตัวอะไรพวกนี้นะครับผมก็เข้าต่อสู้ได้เลยนะฮะแบบนี้นะครับผมปุ๊บพอเรากด auto ไปใช่ไหมครับผมมันก็จะทำการโยนการ์ดเองซึ่งบอกไว้ก่อนนะ มันไม่ได้ฉลาดมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าไปเจอบอสเจออะไรที่มันแบบคุณ auto แล้วสู้ไม่ไหวเนี่ยก็แนะนำว่าปลด auto ออกแล้วคุณเอามาคุมเองดีกว่านะครับผม บอทแบบอัดแต่ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตรงขวาบนนะผมจะมีคูณ1คูณ2คูณ3นะครับมันเป็นการเร่งการต่อสู้ให้นะผมก็แนะนำว่าเอาคูณ3ไปเลยจะได้ไวๆนะครับผม โอเคแล้วเมื่อเราสู้เสร็จนะครับผมถ้าเราเคยผ่านมาแล้วแบบ3ดาวนะครับผมเราจะสามารถ fast clear ได้นะครับผมมันก็คือการแบบให้มันตีเองอัตโนมัตินะครับผมโดยที่ไม่ต้องเข้าแอนิเมชันไปคอยตีปุ๊กปักปุ๊กปักแบบเมื่อกี้นะครับผมก็คือใช้ตั๋วเลยนะครับผมตั๋วเนี่ยสามารถซื้อได้ในเกมนะฮะอย่างเช่นผมต้องการเคลียร์เนี่ย10รอบใช่ไหมก็กดนี่ครับผมใช้ตั๋วไป10อันแล้วก็ใช้ค่า stamina นะครับผมในการฟาร์มนะฮะ มันก็จะเป็นแอนิเมชันปุ๊กปักปักแบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเราเอาไว้ฟาร์ม XP ฟาร์มของนะครับผมเอาไว้อัปเกรดของตัวน้องๆ Valkyrie นั่นเองนะฮะโอเคอันนี้คือระบบหลักเลยนะครับผมก็คือการต่อสู้แบบ turn-based นะครับผมแล้วก็ใช้การ์ด skill ของตัวละครนะครับผมต่อมานะครับผมมาดูการพัฒนาตัวละครกันดีกว่านะครับผมในการพัฒนาตัวละครเนี่ยให้เข้าไปที่แท็บ Valkyrie ข้างล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปตัวละครที่เราจะพัฒนานะครับผมอย่างเช่นตัวซันเดรียนะครับผมเมื่อกดเข้ามาจะมีอยู่4เมนูนะครับผมเมนูแรกก็คืออุปกรณ์นะครับซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเราหาได้จากการเคลียร์ด่านเมื่อกี้นะครับผมก็คือจบด่านปุ๊บมันจะสุ่ม drop อุปกรณ์มาใช่ไหมครับเราก็สามารถเอามาใส่ให้น้องได้นะครับผมก็มีพวกความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกนี้นะครับผมก็แนะนำว่าพยายามหามาใส่น้องนะครับผมเนี่ยซึ่งอย่างเงี้ยอันนี้มันขาดใช่ไหมครับผมคุณก็ต้องไปหามาใส่ให้น้องนะครับผมอยากรู้ว่ามันหาได้จากไหนนะผมเราก็สามารถกดดูได้เลยนะครับก็จะบอกว่าอ่ะหาได้จากแบบนี้นะแต่ว่าถ้าคุณจะไป fast clear เนี่ยคุณต้อง จบแบบ3ดาวก่อนนะครับผมซึ่งอันนี้มันไม่ได้จบ3ดาวนะครับผมเดี๋ยวไปหาอันที่มันง่ายๆกว่านี้หน่อยนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราแค่หาอุปกรณ์มาใส่นะครับผมแต่ว่าบางตัวบางขั้นนะครับผมมันจะมีให้อัปเกรดดาวของอุปกรณ์ด้วยแบบนี้นะครับผมซึ่งเราก็ไปหามานะครับผมในการพัฒนาเนี่ยมันก็ใช้วัตถุดิบเนี่ยแหละนะครับผมเราก็สามารถติ๊กเลือกวัตถุดิบตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าเราจะเลือกเองก็ได้นะแล้วก็กดพัฒนาก็ได้นะครับผมปุ๊บ มันก็จะได้ วัตถุดิบที่เป็น2ดาวมานะครับผมแล้วก็เราสามารถเพิ่มระดับได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเพิ่มระดับแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกลับมาอัพดาวตรงนี้ได้นะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณจะให้น้องแบบเก่งแบบพื้นฐานแน่นนะครับผม คุณจะต้องกดน้องให้มันพัฒนาเป็นแบบ2ดาวให้หมดก่อนแล้วค่อยอัพขั้นเป็นระดับ3นะครับผมเพราะว่าถ้าอัพไปแล้วเนี่ยมันย้อนไม่ได้นะครับผมแบบนี้นะฮะคือกดย้อนไม่ได้เลยนะครับผม ดังนั้นเพื่อความแน่นของน้องแล้วนะครับผมก็จะลืมมาอัพดาวก่อนอัพขั้นด้วยนะฮะต่อมาก็คือเรื่องเลเวลนะครับผมเลเวลเนี่ยมันจะจำกัดที่เลเวลของตัวละครเรานะครับผมน้องจะสุดแค่เลเวล12นะครับผมเพราะว่าตัวละครของผมเองเนี่ยมันสุดแค่เลเวล12 เช่นกันนะครับผมดังนั้นนะครับผมถ้าอยากให้น้อง Valkyrie เก่งขึ้นนะครับผมก็อย่าลืมไปฟาร์มเยอะๆนะครับผมวิธีการปั๊มเวลตัวละครนะครับผมก็คือกดผ่านแบบเร็วๆก็ได้แบบเมื่อกี้นะผมที่ใช้ตั๋วนะครับหรือว่าจะตะลุยในเรื่องไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมมันก็จะได้ max level ที่มันสูงขึ้นนะครับผมต่อมาคือแท็บที่3แท็บ skill นะครับผม skill เนี้ยเราจะอัพด้วยการใช้ตัวค่านี้นะผมค่า A r e s นะครับผมซึ่งมันได้จากแทบทุกที่ในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นปลดตัวละครนะครับผมปลดด่านใหม่หรือว่าไปฟาร์มแบบ fast นะครับผมก็ได้ค่านี้มานะฮะเรียกว่าเป็นเงินในเกมนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งเมื่อเราอัพเลเวลนะครับผม skill เนี่ยเราก็จะสามารถมาอัพได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วมันก็จะบอกว่าอ่ะขั้นที่1ได้ damage เท่าไหร่ขั้นที่2ได้ damage เท่าไหร่ขั้นที่3ได้ damage เท่าไหร่นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอัพไปให้เต็มเลยนะครับผมตัวไหนใช้เนี่ยก็อัพกดเต็มไปได้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมาขั้นที่4ครับผมก็คือเลื่อนขั้นนะครับผมเลื่อนขั้นเนี่ยมันก็คือการอัพดาวนั่นเองนะครับผมในการเลื่อนขั้นเนี่ยคุณก็ได้พลังที่เก่งขึ้นนะครับผมตัวละครที่เก่งขึ้นแอนิเมชันมากขึ้นนะครับผมชิ้นส่วนในการอัพดาวเนี่ยก็สามารถหาได้จากต้นไม้โลกที่เป็นร้านค้านะครับผมก็คือเปิดกาชาเนี่ยแล้วก็เอาเศษกาชามาอัพตัวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราเปิดตู้กาชาเนี่ยแล้วมันได้ซ้ำนะครับผมก็จะได้เศษตัวมาอัพเช่นกันนะครับโอเคหน้านี้เนี่ยก็เอาไว้อัพตัวละครนั่นเองครับผมทำให้ทีมเราเก่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มีฟีเจอร์นะผมเส้นทางทีมเนี่ยมันคล้ายๆกับอารมณ์ปลดล็อกตัวละครนั่นแหละนะครับผมยิ่งเรา สุ่มกาชาหรือว่าได้ตัวละครมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้พลังเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะมีให้ปลดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปลดที่เป็นรูปหน้านะฮะก็ได้ stat เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผมนอกจากเรา Valkyrie แล้วนะครับผมเรายังมีระบบคู่หูด้วยนะครับผมซึ่งระบบคู่หูเนี่ยจะปลดล็อกได้ตอนที่เลเวลของตัวละครเราเนี่ยเลเวลมากกว่า 20 นะครับผมซึ่งระบบคู่หูเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Valkyrie นั่นแหละนะครับนั่นก็คือจะมาช่วยเราต่อสู้นะครับผมและแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ของตัวเองนะครับแล้วก็ระบบคู่หูเนี่ยเรายังสามารถเสริมพลังให้มันได้ด้วยนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับผมก็กดไปนะครับแล้วก็กดตัวนี้จะเป็นพวกวัตถุดิบนะครับผมเอามาย่อยเพื่อเสริมพลังของตัวคู่หูของเรานั่นเองนะฮะนี่ก็อัพไปเลยนะครับผมอัพให้เรียบนะครับแบบนี้นะฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกาชาของเกมนี้กันดีกว่านะครับผมก็เข้ามาที่ summon ตรงนี้เลยนะครับผมกาชาของเกมนี้นะครับผมมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ3ประเภทนะครับผมอย่างแรกก็คือของขวัญจากนอนนะครับผมเป็นของฟรีนะครับผมเปิดได้วันละ2ครั้งตอนตี 5กับตอนเที่ยงนะครับผมก็คือเลยเวลาก็เปิดได้นะแต่ว่าขอแค่มาเปิดในช่วง2อันนี้ก็พอนะครับผมอันนี้จะเป็นกล่องที่ได้วัสดุทั่วไปพวก XP อะไรพวกนี้นะครับผมอันต่อมานะครับผมก็เป็นตู้ของ Valkyrie นะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน3ตู้นะครับผมก็คือ ตู้ราชนีแห่งผืนน้ำนะครับผมเอริกะเวอร์ชันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมต่อมาก็คือตู้ rate up ตอนนี้ครับผมก็คือเมวิสนะครับผมแล้วก็มีอีกตู้หนึ่งก็คือตู้อัญเชิญทั่วไปของ Valkyrie นั่นเองนะครับผมและนอกจากตู้ Valkyrie แล้วนะครับผมถ้าคุณเลเวล20นะครับผมคุณจะปลดมาอีก2อันก็คือเป็นตู้อัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับผมนั่นก็คือไฮดรานะครับผมมีเฉพาะถึงวันที่30เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งตู้สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะโผล่มาตอนที่ตัวละครคุณเลเวล20นะครับผมอันนี้ของผมก็เพิ่งโผล่มาเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นตู้กดตัวละคร3ตู้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมมีตัวละครพิเศษเฉพาะ Exclusive ประเทศไทยเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือเอริกานั่นเองนะครับผมหรือว่าน้องนางสงกรานต์นะครับซึ่งน้องเขานะครับผมจะอยู่ถึงวันที่30เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Exclusive ประเทศไทยนะครับผมเซิร์ฟอื่นไม่มีนะครับผมมีของเราที่เดียวนะครับผมสำหรับตัวละครเอริกะนะครับผมเป็นสายจู่โจมนะครับอยู่แถวหลังสุดเลยนะฮะความสามารถ skill ของน้องเขานะครับผมก็มี3 skill กับ1 passive นะฮะก็ skill แรกนะครับผมท่วงท่าคารวะนะครับเป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวด้านหน้านะครับผมแล้วก็มี buff ใส่ตัวเองด้วยนะครับเพิ่มพลังโจมตี 30% 2 turn นะครับผมยังไม่จบมีดูดเลือดอีก 30% นะครับผมโอ้โหไปสุดนะครับผมเป็นสายตีที่ดูดเลือดตัวเองได้เนี่ยนะครับผมค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะฮะต่อมา skill ที่2นะครับผมก็คือเป็น skill buff นะครับทำให้ศัตรูที่แพ้ทางเนี่ยเพิ่ม damage อีก 30% 2 turn นะครับผมแล้วก็ล้าง debuff ได้2อย่างจากเป้าหมายด้วยนะครับผมวารีชำระล้างนะครับผมก็คือเป็น skill แก้ debuff นั่นเองนะฮะมีทั้งตีดูดเลือดนะครับผมแก้ debuff ได้ skill ulti นะครับผมคำอธิษฐานอันแรงกล้านะครับผมใช้กับศัตรูแนวนอนทั้งหมดนะครับผมสร้างความเสียหาย 1,152 ใช่ไหมครับผมแล้วก็ทำให้พลังป้องกันกายภาพลดลง 302 turn นะครับผมโอ้โหอันนี้ยัด debuff ลดเกราะใส่ศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างสถานะน้ำแข็งกัด 64% 2 turn ด้วยนะครับผมยังไม่พอนะครับผมมี buff ใส่ตัวเองด้วยนะครับทุกครั้งที่โจมตีศัตรูจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 36% ของพลังโจมตีศัตรูแก่เป้าหมายอีก1 turn นะครับผมเรียกได้ว่าตีเสร็จปุ๊บมี damage แถมด้วยทั้งน้ำแข็งกัดด้วยลดเกราะด้วยนะครับผม โกงจัดๆนะครับผมส่วน skill passive นะครับผมการโจมตี critical เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 15% เมื่อใช้ Ether Blast นะครับผมก็นั่นแหละครับใครอยากได้ตัวสายตีโหดๆนะครับผมก็สามารถมากดสุ่มตู้เอริกะได้นะครับผมนอกจากตู้ของเอริกะแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยยังมีกิจสงกรานต์ด้วยนะครับผมนี่เลยครับเข้าไปที่มุมขวาบนเลยนะครับในการที่จะเข้ากิจกรรมของเอริกะได้นะครับผมคุณต้องผ่าน stage 4ด่าน15ก่อนนะครับผมเมื่อเข้ามานะครับผมก็จะมีร้านค้าให้แล้วก็มีเหตุการณ์นะครับผมแล้วก็มีตู้บอกด้วยนะครับผมแต่ว่าเราเข้าไปที่ด้านบนเลยนะครับผมโอเคนี่เลยครับผมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น map แบบนี้เลยนะครับผมในการเล่นของกิจกรรมสงกรานต์นะครับผมก็กดเข้ามาเลยนะครับผมมันก็จะมีให้เราสู้กับบอสนะครับผมแล้วก็ถ้าเคลียร์ครั้งแรกนะครับผมคุณจะได้สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม Spike Lizard นะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงติดตามนะครับผมจะได้เอฟเฟกต์สะท้อนแรงขึ้น 10% นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองสู้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอันนี้เพิ่งปลดได้เหมือนกันนะฮะคือถ้าเราผ่าน stage 4ของด่าน15ได้นะครับผมเราก็จะสู้กับบอสพวกนี้ไม่ยากนะครับผมแบบถ้าคุณปลดกิจได้อะคุณก็เข้ามาชนะได้เลยนะครับ นี่ฮะเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงมันเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นกิจแจกสัตว์เลี้ยงอะนะฮะหลังจากปลดด่าน1แล้วนะครับผมมันจะปลดตัว Spike Lizard ขึ้นมาให้เราสู้ด้วยนะครับผมเราก็สามารถเข้ามาทำการสู้ได้นะครับผมโดยของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนของ Spike Lizard นะครับผมเอาไว้อัปเกรดคู่หูของเรานั่นเองนะฮะและนอกจากของรางวัลในการผ่านด่านแล้วนะครับผมยังมีของ quest ด้วยนะครับผมก็คือเมื่อคุณผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้ของ quest นะครับผมได้เป็น ตัวหยดน้ำลึกลับนะครับผมซึ่งตัวน้ำเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในร้านค้าได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมในร้านค้าของเอริกะนะครับผมเราสามารถเอาตัวหยดน้ำเนี่ยมาแลกตัวชิ้นส่วนของน้องเอริกะก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาแลกตัวหินวิญญาณของ Spike Lizard ก็ได้นะฮะอ๋อแล้วก็ใครที่มาเล่นครั้งแรกนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีตัว3ดาวนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาให้การันตี100โลนะครับผมก็คือคุณสามารถสุ่มตัว3ดาวได้100ครั้งนะครับผมซึ่งถ้าคุณถูกใจตัวไหนนะครับผมคุณก็กดแบบบันทึกได้นะครับผมก็คือเฮ้ยสุ่ม10ครั้งแรกไม่ถูกใจนะครับผมเรากดสุ่มใหม่ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้แบบ Valkyrie ที่เราถูกใจนะครับอย่างผมเนี่ยเอาน้องซันเดียมานะครับผมมันมีตีหมู่นะครับผมก็เลยเอาน้องมานะครับผม buff เบิบอะไรไม่สนใจนะครับผมน้องน่ารักก็จบแล้วนะฮะ ก็เลยกดเป็นการันตีของ ID มานะครับผมก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมาแรกๆจะเล่นลำบากหรือเปล่านะครับผมเขามีการันตีให้นะครับ3ดาวนะครับกดกันให้หนำใจเลยนะครับผมโอเคนอกจากโหมดผจญภัยหรือว่าโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะมีพวกซากปรักหักพังนะครับผมซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันอารมณ์แบบ จะเป็น TD ก็ไม่เชิงนะครับผมก็คือถ้ามันมีบอสออกมาเนี่ยเราสามารถเรียกบอสออกมาได้นะครับผมและเมื่อเรากำจัดบอสได้เนี่ยจะได้พวก XP ได้ตัวเงินนะครับผมเอาไปอัปเกรดตัวละครนะครับผมแล้วก็กดเก็บแบบนี้นะครับผมมันก็คืออารมณ์แบบ เปิดบ้านฟาร์มทรัพยากรนั่นแหละนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็สำหรับโหมด PVP นะครับผมโหมด PVP เนี่ยก็สามารถเข้ามาสู้ได้นะครับผมโดยมันจะมีให้เลือกคู่ต่อสู้3นะครับผม1ใน3นะฮะถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวนะผมเราสามารถ refresh ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะนี่โอ้ยมันมีพลังแบบถ้าพลังต่ำกว่านี่คือสามารถตีเพื่อข้ามได้เลยนะครับผม นี่กดปุ๊บข้ามปั๊บไม่ต้องเสียเวลานะครับผมสะดวกรวดเร็วนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าของเกมเกมนี้กันดีกว่านะครับผมก็ร้านค้าเนี่ยกดตรงด้านขวาได้เลยนะครับผมร้านค้าแรกนะครับผมก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับผมใช้ตัวเงินสีฟ้าหรือว่า a l s นั่นเองนะครับผมซึ่งไอตัว a l s เนี่ยมันสามารถเอามาซื้อตั๋ว fast clear ได้นะครับผมวันหนึ่งก็ซื้อได้50ตั๋วนะครับผมเราก็เอาไปฟาร์มเพื่อพัฒนาน้องได้เพิ่ม XP อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีขวดยา XP ขายนะครับผมยา XP ใหญ่ก็มีนะฮะแล้วก็หินเสริมพลังระดับกลางนะครับเอาจริงต้องซื้อให้หมดนะเนี่ยเพราะว่า ต้องเอาไว้ใช้ในการแบบ หินพวกนี้เอาไว้อัพดาวไงนะครับผมอัพดาวอุปกรณ์นะฮะส่วนตั๋วฟ้าเนี่ยเอาไว้ทำอุปกรณ์นะครับเป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์ให้ Valkyrie นะฮะต่อมาก็คือต้นไม้โลกนะครับผมต้นไม้โลกเนี่ยมันก็คือชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อเราเปิดกาชาเนี่ยเราจะได้ตัวต้นไม้โลกมานะครับผมเราก็เอามาซื้อตัวละครนะครับผมตัวละครเอาไว้อัพดาวนั่นเองนะครับต่อมาก็คือ Arena นะครับผม Arena เนี่ยมันก็คือไอ้ PVP นั่นแหละนะครับผมเราก็เอาแต้ม PVP มาซื้อของได้นะครับแล้วก็ตัวร้านค้า Cash Shop นะครับผมตรงมุมล่างซ้ายนะครับผมก็จะเป็นพวกขายเพชรนะครับผมหรือว่าถ้าเอาจริงๆนะเกมอย่างเงี้ยเติมคุ้มๆคือพวกแพ็คเติบโตครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็มีแพ็คเนื้อเรื่องนะครับผมก็คือยิ่งเราปลดเนื้อเรื่องไปไกลเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งได้เพชรที่เอาไว้เปิดกาชาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม2แพ็คเนี้ยจะเป็นแพ็คที่คุ้มนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่งบแล้วนะครับผมเป็นแพ็คสนองความอยากล้วนๆเนี่ยที่เหลือนะครับผมโอเคนะครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นแนะนำ Yggdra Chronicle คร่าวๆนะครับผมก็เป็นเกมแนว turn-based น่ารักน่ารักนะครับผมใครที่ชอบแบบสาวๆนะครับผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับผม เกมนี้เราสามารถเข้าไปดูเนื้อเรื่องได้นะครับผมซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ย มันมีเนื้อเรื่องของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับผมที่ว่าประวัติศาสตร์โลกของเกมเกมนี้มันเป็นมายังไงนะฮะหรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับผมนี่ฮะอย่างซานเดรียนะครับผมไม่ได้อวยแต่อย่างใดนะครับผมก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมว่าเป็นกรุ๊ปเลือดอะไรวันเกิดไหนนะครับผมชอบอะไรนะฮะแล้วก็ถ้าเราปลดล็อกนะครับผมคือแบบความสามารถของน้องเพิ่มขึ้นนะครับผมเราก็จะปลดล็อกเหตุการณ์ต่างๆของน้องได้นะครับผมเราก็จะทำการรู้จักน้องมากขึ้นนั่นเองนะฮะถ้าอยากเพิ่มความสัมพันธ์กับน้องนะครับผมเราก็ส่งของขวัญให้น้องนะครับผมก็มีหลายๆอย่างนะถ้าน้องชอบอันนั้นมากๆผมจะเป็นรูปติ๊กบอกเลยนะครับอย่างนี้นะครับผมกดทีเพิ่ม5หน่วยใช่ไหมถ้าเป็นแบบของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็เพิ่มแค่1ใช่ไหมครับผมก็คือถ้าเจอเนี่ยแสดงว่าชอบมากนะครับแต่ถ้าเป็นหน้ายิ้มอ่อนๆนะครับแสดงว่าชอบกลางๆนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับ Yggdra Chronicle นะครับผมก็สามารถโหลดได้แล้วทั้ง Android iOS นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากมาลองเล่นใหม่นะครับผมก็บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมจะมีพวก Daily Login นะครับผมมีกิจกรรมทั้ง คาริสไดอารี่นะครับผมที่เป็นอีเวนต์พิเศษช่วงนี้นะครับผมก็มาแจกของแจกอะไรแบบนี้นะฮะคือถ้าเราทำกิจกรรมครบจบนะครับผมเราจะได้ของได้ตัวเพิ่มนะฮะแบบนี้เลยนะครับผมเป็น3ดาวแจกฟรีๆกันไปเลยนะครับแล้วก็เอริกะนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้สายโจมตีโหดๆนะครับผมก็อย่าลืมไปเปิดตู้น้องกันด้วยนะครับผมหมดเขต30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ